วัยรุ่นก่อนเลยครับวัยรุ่น
เดี๋ยว
วัยรุ่นก่อนเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมิ้นเดี๋ยวมิ้นก่อนเลย
โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะอยู่ในเกม Goose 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 Duck กันนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นในเซิร์ฟ public กับเพื่อนๆกันนะครับผมไปดูกันเลยว่าจะเป็นไงไปดูกันเลย
ไม่พูดก็เริ่มเลยนะ
กับสี่สหายนะครับ แล้วผมก็
เฮ้ยเราต้องร่วมมือกันเว้ยเราต้องร่วมมือกันเว้ยใครเป็นใครเป็น
กู
อย่าเลย
ไม่ได้เป็น
พี่มิกกี้เป็นเหรอ
กูไม่รู้สินะ
กู
โอ้คนดีพี่มิกกี้บอกดี
กูไม่บอกแล้วกันว่าใครฆ่าเราอะถ้าสมมติมีคนไม่บอก
เออแล้วก็ต้องอย่าทำเป็นแบบเอ้ยอันนี้นะแบบไอ้เชี่ยนี่เป็นแน่เลยอย่านะเราเข้าสูงจะใส
เราต้องเล่นตามเกม
เราต้องร่วมมือกันเว้ยอยู่ด้วยกัน
โอ้มีดอีโต้
ไฟแช็กซิปโป้
ชุดชั้นในวากู้เมียมีชู้
มีลูกโม่
ยังจำได้แม่นโคตรโหดเลยกู
ทำไมเราไม่เอามีดที่แบบเราทำเวทักไปปาดคอฆาตกรปะ
แค่เกมนะ
เราต้องร่วมมือกันเว้ยอยู่ด้วยกันแค่ที่ร่วมมือกันพ่อมึงตายก็กูบอกร่วมมือกันไอ้เจนที่จะร่วมมือกันไอ้เชี่ยนี่หักหลังกู
เราอย่าร่วมมือกันเลย
เราเชื่อใจใครไม่ได้หรอกนั่นไง
เฮ้ย
อยู่ไหนกันบ้างบอกมาก่อน
ตกปลาอยู่
ไอ้แถวไหนวะแถวข้างหน้าแถวล่างๆอะพี่
ล่างเหรออยู่ไหนกันบ้างอ่ะ
ตกปลาอยู่
เพชรลูก
เป็นรูปตรงไหน
ไม่ก็ตอนนั้นกูก็เดินผ่านกูอยู่กับสีดำสีดำมันเช็ดรูปอยู่
อ๋อ
แล้วกูก็เดินขึ้นไปดินน้ำชา
ล่าสุดมีใครอยู่กับสีเทาไหม
ผมอยู่คนเดียว
เทาสีอันไหนสีเทาวะไม่
สีเทาสีเทา
ไม่
ไอ้ศพอยู่ขวาบนศพอยู่ขวาบนสงสัยกำลังทำ quest น้ำพุอยู่
ไม่ถ้าตอนนั้นก็คือยืนยันได้ก็
ใช่เลยเฮียกูก็แม่งกำลังทำความดีเลยไอ้เฮียกูโดนปาดแปดปาดแปด
เดินผ่านกันอยู่
มึงก็รู้นี่ว่ากูพูดไม่ได้โคตรเชี่ยเลย
ไอ้ซันกูเห็นมันตกปลาอยู่นะกูเดินวนกับมัน
ตกปลาอยู่แม่งตกยากชิบหายเลยตัวส้วมก็ตกยากชิบหายเลย
เฮ้ยไอ้หัวมิกกี้
เขียวแก่
กูว่ามิกกี้อ่ะมิกกี้ดูน่าสงสัย
กูยิงยันได้กูจะเป็น
เมื่อกี้ดูน่าสงสัยมาก
แล้วก็ไอ้ซันเลย
She the fucking sus man.
ปลอดภัย จบแล้วมันจบแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้มึงอยู่ใกล้ศพแล้วมึงไม่ report
อยู่ตรง
นี่กูรู้เลย
โต๊ะ แล้วทีนี้อยากรู้ว่าเป็ดเดินมาจากทางไหน
มันจบแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ฮะ
ผมคือผมคิดว่าเป็ดแน่นอน100%
ใช่ผม
คือสีอะไร
ผมว่าเป็ดนะ
เขาอยู่
คือเขาอยู่
เขาอยู่กับสีดำนะเขาอยู่สีดำนะ
เดี๋ยวนะโอเคถ้างั้นก็ตัดว่าเราเดิน3คนสีฟ้าสีแดงแล้วก็
ไอ้เหี้ยของจริง
เดินกัน3คนแล้วก็ม่วงกับดำเนี่ยเดินด้วยกัน ก็จะเหลือเขียวมิ้น
ชมพูดำชมพูดำชมพูดำ
เขียวมิ้นอยู่ทางซ้ายตลอดเลยครับ
ใช่เขียวมิ้นพูบให้ได้เพราะว่าตอนศพแรกก็ไม่ได้อยู่ค่าสีม่วงก็ไม่น่า
ใช่ไม่น่า
แน่นอน
คุณโหวตผมคุณแพ้คุณโหวตผมคุณแพ้
หมัดตะปู18 ดอกเราว่าไม่ต้องบอกว่าเขาคือใคร คนคนนี้เขาไม่ใช่คนไทยเป็นญี่ปุ่นนั่นไง ชื่อโทริโกะเป็นนักล่าอาหารแห่งเมืองกรุเมแม่ทำไมเขาเทจริงๆนะรู้